สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคการเก็บเงินที่เศรษฐีทั่วโลกใช้กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบิลเกต วอร์เรน บัฟเฟตต์หรือว่าเศรษฐีคนอื่นๆ สิ่งที่พวกเขามีเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือวินัยทางการเงิน และก็กลยุทธ์ในการเก็บเงินที่มีประสิทธิภาพค่ะ และในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิคเหล่านี้กันค่ะ ว่าเราสามารถที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างค่ะ ลองมาฟังกันเลยค่ะ เทคนิคที่ 1 จ่ายให้ตัวเองก่อน หนึ่งในเทคนิคที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ที่เศรษฐีหลายๆคนใช้เนี่ยก็คือการจ่ายให้กับตัวเองก่อนค่ะ ซึ่งหมายความว่าเมื่อเราได้รับรายได้มานะคะ ไม่ว่าจะจากการทำงานประจำหรือว่างานเสริมเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเอาไปจ่ายค่าใช้จ่ายอื่นๆก่อนนะคะ แต่เราควรหักเงินส่วนหนึ่งค่ะ ไปเก็บไว้ก่อนที่จะใช้จ่ายในส่วนอื่นๆนั่นเองค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าการเอามาจ่ายให้กับตัวเองก่อนค่ะ บางคนอาจจะตั้งเป้าหมายไว้ที่ 10% 20% ของรายรับในแต่ละเดือนนะคะ หรือว่ามากกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการเงินของตัวเองด้วยค่ะ ข้อดีของการจ่ายให้กับตัวเราเองก่อนนะคะ นั่นก็คือทำให้เรามีวินัยในการออม และยังทำให้เราเนี่ยมีเงินออมที่แน่นอนสำหรับอนาคตด้วยค่ะ โดยทางที่ดีนะคะ เราควรที่จะเปิดบัญชีออมทรัพย์แยกต่างหากก่อนที่จะกระจายเงินไปลงทุนตามที่ต่างๆค่ะ เพื่อให้เงินที่เราเก็บไว้นะคะ ไม่ถูกรบกวนจากการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราค่ะ เทคนิคที่2ค่ะ ใช้ชีวิตต่ำกว่าฐานะค่ะ เศรษฐีจำนวนมากนะคะ เลือกที่จะใช้ชีวิตต่ำกว่าฐานะของตัวเอง ถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีเงินมากมาย แต่พวกเขายังคงเลือกที่จะไม่ใช้เงินไปกับสิ่งที่ฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นค่ะ ยกตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเอง ที่ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิมที่เขาซื้อมาเมื่อหลายสิบปีก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าจะรวยมหาศาลแค่ไหน ซึ่งนี่ก็แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ และการใช้ชีวิตที่ต่ำกว่าฐานะเนี่ยจะช่วยให้เรามีเงินเหลือเก็บมากขึ้นค่ะ และยังเป็นการควบคุมการใช้จ่ายได้ดีอีกด้วยนะคะ ทำให้เรามีวินัยทางการเงินมากขึ้นค่ะ เรานะคะอาจจะไปปรับใช้ด้วยการเริ่มต้นจากการวางแผนการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงกันดูนะคะ เทคนิคที่3ค่ะ การลงทุนอย่างชาญฉลาดเศรษฐีไม่ได้มีแต่เก็บเงินไว้เฉยๆค่ะ แต่พวกเขาเนี่ยใช้เงินทำงานให้ตัวเองผ่านการลงทุน การลงทุนนะคะสามารถเป็นในรูปแบบต่างๆได้ค่ะ ทั้งแบบหุ้นกองทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าอาจจะเป็นการทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ หรือการลงทุนทางเลือกต่างๆนั่นเองค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะก็คือการลงทุนอย่างชาญฉลาด ไม่ลงทุนในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ และเลือกการลงทุนที่เหมาะสมกับเป้าหมายทางการเงินของเราค่ะ เศรษฐีหลายๆคนเชื่อว่าการลงทุนเป็นการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวให้กับพวกเขาได้ โดยเราควรศึกษาเรื่องการลงทุนก่อนที่จะนำเงินไปลงทุน และเริ่มต้นด้วยจำนวนเงินที่เราพร้อมที่จะเสียได้ค่ะ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ดังนั้นเราจึงควรนำเงินเย็นที่เรารอได้ไปลงทุนกันนะคะ เทคนิคที่ 4 ค่ะ สร้างรายได้หลายทาง เศรษฐีมักจะมีรายได้มากกว่า 1 ทางเสมอค่ะ นอกจากรายได้หลักจากการทำงานประจำนะคะ พวกเขาเนี่ยยังมองหาโอกาสในการสร้างรายได้เสริมอีกค่ะ ซึ่งพวกเรานะคะก็อาจจะทำตามแบบนี้ได้เช่นกันค่ะ เช่นเราอาจจะมองหาการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆนะคะ หรือว่าการทำงานพาร์ทไทม์เพิ่มเติมค่ะ รายได้หลายทางนะคะ จะทำให้พวกเรามีความยืดหยุ่นทางการเงิน แล้วก็ลดความเสี่ยงในการพึ่งพารายได้จากทางเดียวค่ะ ดังนั้นนะคะ เราควรมองหาโอกาสใหม่ๆ ที่สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับเราได้นะคะ บางคนอาจจะถนัดงานออนไลน์นะคะ หรือว่าอาจจะเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆของตัวเองก็ได้ค่ะ ที่ตัวเองมีความรู้ความสามารถนะคะ บางทีเนี่ยเราอาจจะค้นพบศักยภาพของตัวเราเองกับสิ่งที่เป็นความถนัดของเราก็ได้ค่ะ เทคนิคที่ 5 การหลีกเลี่ยงหนี้สินที่ไม่ดีค่ะ เศรษฐีมักจะหลีกเลี่ยงการก่อหนี้ที่ไม่จำเป็นนะคะ หนี้ที่ไม่ดีเนี่ยก็คือหนี้ที่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้หรือว่าผลตอบแทนกลับมาค่ะ เช่นการใช้บัตรเครดิตซื้อของฟุ่มเฟือย ในทางตรงกันข้ามนะคะ หนี้ที่ดีเนี่ยก็คือหนี้ที่ช่วยเพิ่มรายได้ในอนาคตให้กับเราค่ะ เช่นการไปกู้เงินมาเพื่อการลงทุนทำธุรกิจนะคะ หรือว่าเพื่อการศึกษาเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพในการหารายได้ของเราค่ะ การจัดการหนี้ที่ดีนะคะ ก็คือการรู้จักวางแผนชำระหนี้แล้วก็ไม่สร้างหนี้เกินกำลังค่ะ ซึ่งถ้าถามว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่ควรมีหนี้บัตรเครดิตเลยใช่ไหมนะคะคำตอบก็คือจริงๆเนี่ยบัตรเครดิตนะคะ ถ้าหากเรามีวินัยในการใช้จ่ายนะคะ ก็จะทำให้เราได้ประโยชน์จากสิทธิพิเศษต่างๆของบัตรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดนะคะ แต้มการเก็บคะแนนต่างๆค่ะ ดังนั้นนะคะ มีบัตรเครดิตได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องใช้ให้พอดีนะคะ ไม่ใช้เกินความจำเป็นค่ะ แล้วก็บริหารการชำระหนี้นะคะ ให้ตรงเวลาค่ะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็จะทำให้การบริหารหนี้ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ก่อให้เกิดประโยชน์ในอนาคตได้ค่ะ จริงๆแล้วเทคนิคทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะคะ ไม่ใช่แค่สำหรับเศรษฐีเท่านั้นค่ะ แต่เป็นแนวทางที่เราทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันของพวกเราเอง เพื่อให้เรามีความมั่นคงทางการเงินในอนาคตค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะก็คือการเริ่มต้นวางแผนการเงินตั้งแต่วันนี้ และมีวินัยในการจัดการการเงินของตัวเราเองค่ะ อย่าลืมนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ วันนี้ Beer Money Infinite ก็มีสาระความรู้มาฝากกันเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากกันบ้างนั้นต้องติดตามนะคะสำหรับใครที่อยากปรึกษาเรื่องการเงินนะคะ หรือว่าอยากวางแผนการเงินกับเบียร์เนี่ยสามารถที่จะ inbox นะคะเข้ามาพูดคุยกันได้หรือว่า add ไลน์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะ เข้ามาทักทายกันได้ค่ะสำหรับวันนี้เบียร์ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ Beer Money Infinite พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ